สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับสาวเดินไปซื้อของตลาดนัดโดน4โจ๋ใช้มีดจี้ชิงเงินก่อนลากขึ้นจักรยานยนต์ไปขืนใจนะครับ วันที่ 18 ธันวาคม 258 ที่สภ.เมืองสมุทรสาครพันตำรวจเอกชัยยุทธ ถมยา ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาครพร้อมด้วยพันตำรวจโทปราโมทย์ จันเที่ยงรองผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาครและเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนแถลงจับกุม4วัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุรุมโทรมสาวแรงงานพม่า โดยหนึ่งในนี้เป็นเด็กอายุไม่ถึง 18 ปี ส่วนที่เหลืออีก 3 คนคือนายสุภวิทย์เขาแก้ว นายชยังกูล ทรัพย์สำเนียง นายวิริชัยธรรมรักษา และนายเนม นามสมมุติ อายุ 17 ปี สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา มีคนร้ายเป็นชาย 4 คนขี่รถจักรยานยนต์ 2 คัน ก่อเหตุใช้อาวุธมีดจี้บังคับนางสาวคิง อายุ 20 ปี ชาวพม่า และชิงเงินสด 3,000 บาท บริเวณตลาดนัดหมู่ 4 ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร แล้วใช้อาวุธมีดขู่บังคับนำตัวผู้เสียหายขึ้นรถจักรยานยนต์ไปรุมโทรมบริเวณบ้านร้างแห่งหนึ่งริมถนนพระราม 2 จนสำเร็จความใคร่ก่อนนำตัวผู้เสียหายมาส่งที่เดิม จากการสอบสืบสวนนะครับทราบว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้คือกลุ่มของ นายสุภวิทย์หรือคิวเขาแก้วพักอาศัยอยู่ที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าที่จึงควบคุมตัวนายสุภวิทย์มาสอบถามจนให้การรับสารภาพว่าร่วมกันกับพวกอีก3คน คือนายเชียงกูลทรัพย์สำเนียง นายเนมนามสมมุติ และนายวิริชัยธรรมรักษาก่อเหตุดังกล่าว เจ้าที่จึงนำตัวทั้ง3คนมาสอบสวน ซึ่งทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันก่อเหตุดังกล่าวจริง โดยรับว่าคืนวันเกิดเหตุได้พากันขี่จักรยานยนต์ผ่านไปบริเวณหมู่ 4 ตำบลนาดี และพบผู้เสียหายเดินอยู่ริมถนนใกล้กับตลาด จากนั้นนายวิริชัยได้ลงจากรถจักรยานยนต์และใช้มีดปลายแหลมจี้บังคับผู้เสียหายล้วงเอาเป๋าเงินของผู้เสียหาย แล้วนำตัวผู้เสียหายขึ้นรถจักรยานยนต์พาไปที่บ้านร้าง ก่อนที่จะลงมือข่มขืนทีละคนจนครบทั้ง4คน จากนั้นได้นำตัวผู้เสียหายกลับไปส่ง ข้างทางแล้วแยกย้ายกันหลบหนีต่อไปนะครับ